ก็สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้นะฮะ ก็หลังจากที่ไม่ได้แกะกล่องหรือว่าไม่ได้รีวิวสินค้ามานานแล้วนะครับ ก็จะมา รีวิวเจ้าโน้ตบุ๊กของ Huawei นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับก็คือ Huawei ดี สิบห้า นะครับ เป็นเวอร์ชันของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ สำหรับสเปคก็จะ เนี่ยประมาณนี้นะครับ Huawei ดี สิบ Huawei matebook ดี สิบห้า นะครับ ขนาดแรม แปด จิกนะครับ Storage เป็น เอส เอส ดี นะครับ สองร้อยห้าสิบหก จิก ซี พี ยู i3 Gen สิบ นะครับ ตามนี้เลย จอ สิบห้าจุดหก นิ้ว เป็น Full เอช ดี นะครับ เป็นจอแบบ แบบด้านนะครับ ตัดแสงสะท้อนได้ดีนะฮะ จริงๆก็ตั้งใจว่าจะมาแกะกล่องให้ดูนะครับ แต่ว่าก็แกะมาจากที่ร้านแล้วนะครับ ไปซื้อก็แกะเทสที่ร้านเลยเผื่อเจอปัญหาจะได้ เปลี่ยนตรงนั้นเลยนะครับ อ่าอันนี้ซื้อจากเซ็นทรัลอุบลราชธานีนะครับ เพิ่งได้มาวันที่สิบ สิบสอง มิถุนายนนะครับ ของเข้ามาสี่ สามตัวนะครับ ไปที่หน้าร้านก็มีลูกค้ากำลังไปซื้ออยู่ตัวหนึ่งพอดีผมเป็น คนที่สองนะฮะ โอเค อ่าจริงๆตัวนี้ผมก็แกะไปแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวลอง ตัวโน้ตบุ๊กนะครับ ตัวเครื่องผมแกะออกมาแล้ว เดี๋ยวแกะในกล่องให้ดูว่าภายในกล่องจะเป็นยังไงบ้างนะครับ อืม อ่าอันนี้จะเป็นการรับประกันหัวเว่ยสองปีนะครับ หรือว่าถ้ามีปัญหาภายในเจ็ดวันก็เอาเครื่องไป เปลี่ยนใหม่ได้เลยนะครับ ถ้าตัวเครื่องอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ แกะกล่องออกมานะครับ มันก็จะเป็นแบบ อ่าเครื่องผมออกมาแล้วนะครับ ผมไม่ได้ยัดเข้าไปใหม่ ก็จะเป็นแบบ เนี่ย เอ่อมันก็จะมีฟองน้ำเป็นการกระแทกไว้ ประกบเครื่อง สองด้านแบบนี้นะครับ น่าจะเข้าใจอยู่เนาะ ประกบเครื่องไว้แบบนี้ เดี๋ยวตัวเครื่องเดี๋ยวเอาขึ้นมาให้ดูนะครับ แล้วก็มี มีแค่นี้นะครับ อ่ากล่อง กล่องเก็บตัว อะแดปเตอร์ชาร์จแล้วก็สายชาร์จนะครับ มีแค่นี้นะครับ อะแดปเตอร์ชาร์จนะครับ ก็คือตัวนี้ หัวเว่ย ขนาดนะครับ หกสิบห้า วัตต์นะ การจ่ายไฟก็ประมาณนี้เลยนะครับ ห้า โวลต์ สอง แอมป์ เก้า โวลต์ สอง แอมป์ สิบสอง โวลต์ สอง แอมป์ สิบห้า โวลต์ สาม แอมป์ แล้วก็ ยี่สิบ โวลต์ สองจุด สามจุดสองห้า แอมป์ นะครับ ชาร์จมือถือได้นะ เป็น ยู เอส บี Type C พร้อมกับสาย ยาว สอง เมตรนะครับ ก็พกตัวนี้ชาร์จมือถือได้เลย ชาร์จโน้ตบุ๊กได้เลยนะครับ ไม่ต้องพก หลายตัวนะฮะ ถ้าใครใช้มือถือที่เป็นหัว Type C นะครับ ในกล่องก็จะมีแค่นี้นะครับ แล้วก็เป็นใบ เป็น warranty card นะครับ ก็จะเป็นรายละเอียดเล็กน้อยมีภาษาไทยด้วยนะครับ คู่มือการใช้งานนะฮะ มีภาษาไทยภาษา อังกฤษภาษา น่าจะ พม่าหรือกัมพูชาเนี่ย แต่ผมไม่ได้ดูนะครับ เอาไว้ก่อน อันนี้คืออุปกรณ์ภายในกล่องนะครับที่มีมาให้ แล้วก็ ตัวเครื่องนะครับ เดี๋ยวตัวเครื่องขึ้นมาดูก่อน เนี่ย นะครับ ตัวเครื่องก็คือนี่นะฮะ สี Space Gray นะครับ สีหรือว่าสีเทา สีเทาๆแหละ สีเทาอวกาศเหรอ Space Gray มันจะออก ถ้าดูในกล้องอาจจะออกบางบางบางมุมก็เป็นสีฟ้าๆนะครับ สีม่วงๆ มันจะมันจะไม่ใช่สีแบบสีเงินเงินนะ ก็เป็นสีแบบนี้เลย ตามที่เห็น นะครับ ก็จะเป็น เดี๋ยวให้ดูรอบๆเครื่องก่อนดีกว่า แกะตอนที่แกะกล่องมามันก็จะเป็นพลาสติกหุ้มอยู่นะครับ อีกชั้นหนึ่งแล้วก็ อยู่ในกล่องโฟมกันกระแทกนะครับ วัสดุก็จะเป็น น่าจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ เพราะว่า ชาร์จไฟรู้สึกถึงว่าไฟดูดอยู่นะครับ อ่า ดูดนิดนิดนิดนะครับ วัสดุสวยงามเลยนะ ด้านด้านหน้านะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านหน้าก่อนเลยแล้วกัน เนี่ยดีไซน์ จะมีรอยบากตรงเปิดนะครับ ดีไซน์ก็คือเหมือน MacBook เลยนะครับ เอาง่ายๆก็คือมัน ก็แรงบันดาลใจจาก MacBook นั่นแหละนะ ข้างหน้าน่าจะเป็นไมโครโฟนนะครับ สองรู ด้านขวาอ่าเป็นหูฟังกับ ไมโครโฟนนะครับ ยู เอส บี ยู เอส บี ตัวนึง สองตัวนี้น่าจะเป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะครับ ทั้งสองตัวเลย ไอจุกตัวนี้ไม่ได้ไม่ได้มากับเครื่องนะครับ ผมเอามาใส่เอง โอเค นี่คือด้านด้านขวานะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็น ยู เอส บี Type C นะครับ เป็นตัวที่เอาไว้ชาร์จไฟนะ แล้วก็ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ดูในสเปคเครื่อง ในเว็บนะ อันนี้ก็เป็น เอ่อ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ แล้วก็ เวลาชาร์จนะครับ เราเสียบชาร์จมันก็จะมีไฟสถานะขึ้นตรงนี้เป็นกระพริบนะครับ สีขาวๆ ถ้าไฟถ้าแบตเตอรี่เต็มนะครับ มันก็จะไม่กระพริบก็คือไฟติดยาวเลยนะ ตรงด้านหน้า ด้านหลัง ก็จะมีลำอันนี้เป็นพัดลมระบาย พัดลมระบายอากาศนะครับ ระบายความร้อน มีลำโพงสองตัวซ้ายขวานะครับ เป็นแล้วก็มีไอ้ Windows แท้นะครับ เป็น สติกเกอร์ลายเส้น Windows แท้นะครับสอง อ่า Windows สิบ นะครับ โอเคนะฮะ เดี๋ยวจะมาลองเปิดเครื่อง เปิดเครื่องนะครับ ก็ต้อง เอามืออีกฝั่งหนึ่งนะครับ เอามืออีกมือหนึ่ง กดไว้ก่อนนะครับ เนี่ยเปิดขึ้นมาก็จะเจอกับ มันจะมีพลาสติกรองตรงคีย์บอร์ดไว้นะ ประมาณนี้เราเอาออกเลยก็ได้ เก็บไว้ก่อนนะครับ ลักษณะจอก็จะเป็นแบบสี จอดำด้านนะครับ ช่วยตัดแสง ตัดแสงสะท้อนนะฮะ คีย์บอร์ดก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีไฟ backlight นะฮะ อ่าแล้วก็ไม่มีปุ่ม numpad นะครับ ปุ่มตัวเลขฝั่งขวา เขาก็น่าจะเน้นแบบให้มันเบา ให้มันเล็กนะครับ แต่ตัวนี้ก็ยังเป็นหน้าจอไอ้ สิบห้าจุดหก นิ้วอยู่นะฮะ แต่ขอบจอบางมากนะครับ ประมาณ ห้า มิลนะครับ ห้า มิลนิดๆ ดูตามสเปคนะฮะ ตามรายละเอียดในเว็บบางจริง สวย ซี พี ยู นะครับ เป็น Core i สาม Gen สิบ อ่าแล้วก็ตรงนี้นะครับ เป็นสติกเกอร์ไอ้ Huawei Share นะครับ ก็คือเอามือถือหรือว่า แท็บเล็ตของ Huawei นะครับ ที่มีฟังก์ชัน Huawei Share ที่มี เอ็น เอฟ ซี นะครับ แตะตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะ connect กันผ่านบลูทูธ โยนไฟล์เชื่อมต่อกันได้เลยนะครับ หรือว่าจะเป็นจอมือถือ เอาจอมือถือของเราขึ้นบนจอโน้ตบุ๊กได้เลยนะครับ แต่ว่าผมจะไม่ได้ลองให้ดูนะครับ เพราะว่าตอนนี้เอามือถือ Huawei ถ่ายคลิปอยู่นะครับ Huawei พี สามสิบ นะฮะ เดี๋ยวลองเปิดเครื่องเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็สแกนนิ้วไว้แล้วนะครับ มันมีปุ่มสแกนนิ้วด้วยนะครับ ตรง ตรงปุ่มเปิดนะฮะ ปุ่ม power มันจะเป็นตัวสแกนนิ้วด้วย ก็คือถ้าเราเอานิ้วที่สแกนไว้แล้วกดเปิด มันก็จะเข้าหน้าเลยนะครับ แต่ถ้าเราเอานิ้วอื่นกด นะฮะ มันก็จะต้อง มันจะต้องให้เราสแกนอีกทีนึงอ่ะ เดี๋ยวผมเอา อ่ะ เอาสันนิ้วก็ได้ กด เนี่ย ปึ๊บ นะครับ มันก็จะ รอบูตแป๊บหนึ่งนะครับ ไม่นาน เนี่ย ทีนี้มันก็จะถามหาลายนิ้วมือละ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตเซ็นเซอร์แบบอนาล็อกนิดนึง สแกนนิ้วแล้วนะฮะ เดี๋ยวให้ดูข้างๆก็ได้ นี่สแกนนิ้วหนึ่งสองสาม ปึ๊บ ไหนล่ะ มาหรือยัง เนี่ย มาแล้ว แค่นี้นะครับ โอเค ก็ สวยเลยนะ เดี๋ยวดูดูคุณสมบัติ property กันก่อน เปิดเครื่องมาตอนแรกเราก็ไปไออัปเดตอะไรต่างๆให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ อัปเดต Windows อัปเดต ฮะ มันจะได้ ใช้งานสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวซูมดีกว่า มีเลนส์ซูมอยู่เนี่ย โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ รายละเอียด ต่างๆนะฮะ มี Windows สิบ Single Language แท้ ไม่มี Microsoft Office แถมนะครับตัวนี้ ปิดออกไปแล้วก็โปรแกรม ที่ที่ว่าเป็นซิงก์กับ มือถือหัวเว่ยนะครับ ก็จะใช้โปรแกรม นี้นะครับ นี่แหละ พี ซี Manager เนี่ยตรงนี้ มันก็จะต้องให้เราเอามือถือวางทาบลงบน สติกเกอร์ตัวนี้นะครับ เนี่ย เอามือถือวางลงทาบตรงนี้ มันก็จะ connect กัน เดี๋ยวถ้ามีเวลาคลิปต่อไปจะมาทำให้ดูนะครับ หรือว่าดูคลิปอื่นที่เขาทำไว้แล้วก็ได้นะครับ เป็นของปีก่อนๆเนี่ย ดีเลยนะครับ เขา โชว์ทุกฟังก์ชันให้ดูเลย เอ้า ยุง ตัวนี้ผมก็ลงแอปไว้ประมาณนี้นะครับ อ่า ส่วนของ Touchpad นะครับก็ จะรูด เดี๋ยวให้ดูตรง Touchpad ดีกว่า มันจะใช้นิ้วยังไง เดี๋ยวสมมติว่าเปิด ผมเข้าไปในเว็บ YouTube แล้วกันนะครับ ตอนนี้ข้างนอกกำลังฝนตกแล้ว เดี๋ยวจะ Touchpad ก็น่าจะเหมือนโน้ตบุ๊กทั่วๆไปนะครับสองนิ้วสองนิ้วก็คือ scroll ขึ้นลงนะครับ แบบนี้ เนี่ยสองนิ้ว มองไม่เห็น อ่ะสองนิ้ว scroll ขึ้นบน นิ้วเดียวก็คลิก นิ้วเดียวก็คลิกนะครับ ถ้าคลิก แบบวางเราวางนิ้วหนึ่งแล้วก็วางอีกนิ้วหนึ่งลงไปมันจะเป็นคลิกขวาครับ อย่างเช่นผมวางนิ้วหนึ่งไว้ตรงตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกลงไปปุ๊บ อ่ะเดี๋ยวเอาเอาตรง เอาตรงหน้าเดสก์ท็อปแล้วกันเนี่ย มันต้องเป็นวางสองนิ้วพร้อมกันนะครับ วางสองนิ้วพร้อมกันปุ๊บแบบนี้เป็นคลิกขวา ถ้าวางนิ้วเดียวก็คลิกซ้ายสองนิ้วคลิกขวา นะครับ โอเค แล้วทีนี้สามนิ้วนะครับสามนิ้วเลื่อนขึ้นก็คือเอ่อเปิด ไหนล่ะ เดี๋ยวสามนิ้วเลื่อนลงปุ๊บ ก็คือพับหน้าต่างลงมา สามนิ้วเลื่อนขึ้นเปิด ลงเปิดอย่างนี้นะครับ หรือว่านะครับ ตอนนี้เราเปิดไว้สอง สองแอปนะครับ อ่ะ เปิดไว้ เปิดหน้า File Manager เอ้ย File Explorer เปิดหน้า พี ซี Manager แล้วก็เปิด Microsoft Edge อย่างนี้นะครับ มันจะใช้ สาม นิ้วนะครับ เลื่อนซ้ายขวา มันจะเป็นเปลี่ยน ตัวนี้ก็โน้ตบุ๊กทั่วๆไปก็ปัจจุบันก็น่าจะทำได้กันหมดแล้วนะครับ เป็นพื้นฐาน เนี่ย เดี๋ยวขยายหน้าจอให้มันเต็มก่อน เออ อันนี้ไม่เต็มช่างมัน เนี่ย แบบนี้นะครับ ประมาณนี้ ในส่วนของ อ่า สี่นิ้วนะครับ ถ้าเป็น สี่ นิ้วเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาอย่างนี้ มันจะเหมือนแบบ แบบเวลาเราเปิดอีก เปิดอีกหน้าต่างหนึ่งนะครับ เปิดอีกมุมมองหนึ่งอย่างนี้ อย่างนี้เพิ่มเดสก์ท็อปนี้ เนี่ย เราจะมีสองเดสก์ท็อปแล้วใช่ไหมครับ สังเกตด้านบน เนี่ย เดสก์ท็อปนี้เราไม่ได้เปิดอะไรเลยนะครับ เราเลื่อนมาอีกฟึบ เนี่ย สังเกตว่าเดสก์ท็อปนี้จะมีเปิดโปรแกรมนี้ไว้ แล้วก็เปิดไฟล์ Explorer ไว้นะครับ เผื่อแบบเวลาให้คนอื่นใช้อะไรอย่างนี้นะครับ น่าจะประมาณนี้นะครับ เนี่ย ก็เปิดมาใหม่ ง่ายๆครับ อันนี้คือ Touchpad ลื่นดีนะครับ ส่วนปุ่มฟังก์ชันต่างๆนะครับ ถ้ากดมันก็จะมีไฟขึ้นนะฮะ เนี่ย หมายถึงว่าถ้าไฟขึ้นเนี่ย ปุ่มไอ้ฟังก์ชันตัวนี้จะเป็นการปิดการทำงานนะครับ เนี่ย เราจะเพิ่มลดเสียงไม่ได้เลยเนี่ย เดี๋ยวผมลองเพิ่มลดเสียงดูก่อน กดเพิ่มลดเสียง มันจะกลายเป็นไอ้ F เป็น เอฟ สอง F เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง ไปเลยนะครับ เนี่ย ปึ๊บ เนี่ย แต่ถ้ากดฟังก์ชันนะครับ กดฟังก์ชันให้มันไม่มีไฟนะ ปึ๊บ แบบนี้ ผมจะใช้ปุ่ม เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เป็นการเพิ่มลดเสียงได้ตามสบายเลยนะครับ เนี่ย อ่า ลดแสงนะครับ ตรงนี้ ลดเสียงก็จะอยู่ตรง ห้า หก เนี่ย แล้วก็ไมโครโฟนนะครับ สังเกตว่าปุ่มนี้มันจะมีไฟ เนี่ย ถ้าไม่มีไฟคือเปิด ถ้ามีไฟคือปิดไว้นะครับ ปิดไมโครโฟนไว้ แล้วก็ตัวจุดเด่นอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือปึ๊บ ตัวกล้องนะฮะ ตัวนี้ เนี่ย นี่คือเว็บแคมนะครับ มันจะเด้งขึ้นมา มันจะไม่ได้อยู่บนจอแล้ว เนี่ย กดปุ๊บก็ล็อก ปุ๊บก็เด้งขึ้นอย่างนี้ครับ ป้องกันแบบ เนี่ย ปกติถ้าถ้ากล้องอยู่บนจอให้ มันอาจจะแบบเราก็อาจจะกลัวเขาแฮ็กเขาอะไรเราหาอะไรมาแปะอย่างนี้ดูไม่สวยใช่ไหม ตอนนี้ไม่ต้องเลยนะครับ พับลงด้านล่างได้เลย อืม โอเคนะครับ ก็ เดี๋ยวเร่งแสงจอให้ดู ก็จะมี ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ ฟังก์ชันพื้นฐานต่างๆ ก็เหมือนโน้ตบุ๊กทั่วไปนะครับ เพียงแต่ว่ามี แอปพลิเคชัน รองรับ Huawei Share นะครับ รองรับอุปกรณ์ของ Huawei นะ เชื่อมต่อผ่านตรงนี้ ซึ่งถ้ามีเป็นแท็บเล็ตของ Huawei นะครับ ก็จะต่อจอแยกคล้ายๆกับ iPad กับ MacBook นะฮะ ต่อต่อจออีกมาจอ ต่อจอออกมาอีกจอนึงนะครับ ประมาณนี้นะ ส่วนเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ ผมชาร์จไว้เต็มแล้ว มันในนี้มันบอกว่าเหลืออีก เจ็ด ชั่วโมง หรือว่า เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบ เจ็ด ชั่วโมง ห้าสิบเก้า นาที อันนี้ก็ ถ้าตีกลมๆนะครับ ตามที่มันบอกก็คือ ผมชาร์จเต็มแล้วมันจะได้ แปด ชั่วโมงนะครับ ถ้าถ้าตามที่มันขึ้นจอบนนี้นะ แต่ใช้งานจริงๆก็เดี๋ยวค่อยรอดูแล้วกันนะฮะ คิดว่า มันก็น่าจะ ไม่ถึงหรอกนะครับ แต่ก็น่าจะ สามสี่ ชั่วโมงน่าจะได้อยู่มั้ง ไม่ได้ทำงานหนัก ทำเอกสารทั่วไปนะครับ โอเคนะครับ อืม ก็ไม่น่าจะมีอะไร อีกแล้วนะฮะ สำหรับตัว ให้ดูมุม ให้ดูแบบละเอียดละเอียดแล้วกันนะ แสงก็จะมืดๆหน่อยนะครับ เพราะว่า ไฟบ้านก็ เท่านี้ โอเค เดี๋ยวลดแสง มาปิดเครื่องเลยนะกันนะครับ ฝั่ง Alternate เอฟ สี่ Enter ฟึ้ง แฟบ เดี๋ยวเอาแผ่น อ้อ ลืมบอกนะครับว่าซื้อมา ในราคาเท่าไหร่ มีโปรโมชั่น มีส่วนลดมีอะไรไหมนะครับ ขออนุญาตแปะไว้ก่อนนะฮะเพื่อป้องกันฝุ่น นี่นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น ราคาเปิดตัวเลยนะครับ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ อุปกรณ์ในกล่องก็จะเป็นตัวเครื่องกับอะแดปเตอร์แล้วก็สายชาร์จ ยู เอส บี Type C ขนาด สอง นิ้วนะครับ เอ้ย ขออภัยครับ สอง เมตรนะครับ ความยาว แล้วก็มีของแถมเป็น Huawei เมาส์นะครับ เป็นเมาส์ของแท้เลยนะฮะ มันจะมี เออมีกล่องด้วยนะครับ ผมเก็บไว้แล้ว เป็นเมาส์บลูทูธใช้ถ่าน สอง สอง เอ ขนาดหนึ่งก้อนนะครับ ขนาด สอง เอ จำนวนหนึ่งก้อน แล้วก็มี กระเป๋านะครับ เป็นของแถม กระเป๋า Huawei อ่ะ กระเป๋าก็สวยดีนะครับ Huawei แท้ๆเลยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นของแถมหลักๆนะครับ ตามที่สอบถามกับทางร้านนะครับ หลักๆเขาจะแถมกระเป๋านะครับ แต่วันนั้นไป เขาให้เมาส์ตัวนี้มาด้วย แล้วก็ มีลำโพงบลูทูธสักครู่นะครับ เนี่ย มาแล้ว อันนี้คือกล่องเมาส์ Huawei นำเข้าโดย รับประกันโดย Synnex ใช่ไหม แล้วก็แถมลำโพงบลูทูธยาวๆแบบนี้อีก มูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็ผมขอหูฟังเขานะครับ เพราะว่าตอนแรกก็ไม่อยากได้ลำโพงบลูทูธเพราะมีแล้ว ก็เลยขอหูฟังไป เขาก็ไปหามาให้นะครับ เป็นตัว ตัวแบบ ก๊อป iPhone นะครับ ง่ายๆ แต่ว่าเสียงไม่ดี ก็เลย เอาเก็บไว้เผื่อฉุกเฉินนะครับ จริงๆอยากได้แบบเป็นหูฟังแท้ของ Huawei แบบแบบที่แถมมาในมือถือก็ได้นะครับ แต่ว่าเขาที่ร้านเขาไม่มีนะ ว่าจะขอเปลี่ยนกับลำโพงตัวนี้ กับกับหูฟังที่เขาให้เนี่ย แต่ที่ร้านเขาบอก มันไม่มีตัวแถมนะครับ ก็เลยไม่ได้ พอดีไม่มีหูฟังใช้นะ โอเค นะครับ สำหรับ การแกะกล่อง หรือว่าการรีวิวคร่าวๆนะครับ เบื้องต้นให้ชมก็ มีประมาณนี้นะครับ หากว่าสนใจหรือว่าชอบหรือว่า อยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ถ้ามีเวลาก็จะเข้ามาตอบนะฮะ เพราะว่า ทำงานประจำนะครับ อาจจะไม่ค่อยมีเวลาว่างเท่าไหร่นะฮะ ส่วนในการสั่งซื้อนะครับ หรือว่าช่องทางการซื้อนะครับ ถ้าเป็นออนไลน์นะฮะ ในหน้าเว็บขึ้นบอกว่า pre-order ได้แล้วเนาะ แต่ว่าจะจัดจัดส่งของได้ เริ่มวันที่ สิบแปด มิถุนายนนะครับ ถึงจะจัดส่งได้นะฮะ แต่ถ้าเป็นร้านนะครับ เป็นหน้าร้านหน้าช็อปหัวเว่ยลองก็ลองถามดู ตามช็อปนะครับ อย่างเช่นผมไปเมื่อวานนี้ก็ของมาพอดีตอนบ่าย จริงๆก็ติดต่อไปในเพจแล้วนะครับ พอดีของมาเขาโทรมาบอกก็เลยเข้าไปดู อ๋อโอเคก็ ใช้งานทั่วไปสวยดีนะครับ ใช้มือถือหัวเว่ยด้วย ก็เลย เลือกซื้อตัวนี้ นะครับ อ่าโอเค คลิปนี้ก็ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ได้นะครับ หรือว่าไม่ชอบก็กดไลค์ก็ได้นะครับ ไม่เป็นไร ยินดี แต่ลำโพงตัวนี้เอาไว้ทำอะไรดีวะ โอเคครับ บ๊ายบาย